มีคน เห็นคนถูกแทงอยู่ แล้วก็ เมตตาก็เดินไป บึงมีดออกมา ตำรวจมาเห็นก็อ๋อจะแทงซ้ำเหรอ คือนี่มองแค่ตาเห็น ถ้ามองแค่ตาเห็นก็เอาเขาติดคุกเลย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าหลักฐานชัดเจนแล้ว
ถือมีดด้วยอ่า
อันนี้แค่ตาเห็น
ใช่ค่ะ
แต่ความจริงมันไม่ใช่
เข้าไปช่วย
อ่า แล้วก็คนก็เหมือนกันที่ว่าเจริญรุ่งเรือง บางท่านเจริญเข้าเท่าที่ตาเห็น แต่เบื้องหลังไม่ได้ติดตามว่าครอบครัวอาจจะทะเลาะกันทุกวันมีปัญหาทุกวันแล้วก็ไม่มีความสุขเลยเพราะไปแล้วลูกเต้าเกเรลูกเต้าติดยาเสพติดลูกไม่กลับบ้าน
หรือว่าไอ้ที่เห็นว่าเอ๊ะก็เขายังออกงานสังคมด้วยนี่อยู่ได้ก็อาจจะจริงๆแล้วเพราะว่าเขาอยู่บ้านไม่ได้มันร้อนมาก
อ่า
<laughs> ต้องออกไปหาการยอมรับนอกบ้านด้วยใช้เงิน มันก็เป็นทุกข์อีกแบบหนึ่งเราก็คิดไม่ทันเขาเราคิดว่าก็นี่ไงเขารวยเขามีเสื้อผ้าหน้าผมเป๊ะออกจากบ้านถือกระเป๋าใบละห้าแสนทุกวันนี่ไงยังไม่มีกรรมเลยเขามีความสุขออกลืมคิดไปว่าคนถ้ามีความสุขจริงไม่ต้องออกจากบ้านหรอก
บาง
ไม่ต้องออกไปหาความยอมรับนอกบ้านอยู่กับคนอยู่ตัวเองก็มีความสุข
พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า
ค่ะ
ตราบใดที่ยังกรรมไม่ให้ผล คนพาลก็เหมือนมันก็กำลังกินของหวานอยู่
ค่ะ
มีความสุข แล้วก็เมื่อกรรมให้ผลเขานึกขึ้นได้ มันก็สายเกิน เมื่อคน ไม่เชื่อเรื่องบาปไม่เชื่อเรื่องชาติหน้าไม่เชื่อเรื่องนรก เวลาเขาไปตลกตลกกันเลยเนี่ย ไปคิดได้ตอนนั้น มันก็สายไปแล้วที่จะกลับมา เพื่อที่จะ ทำดีใหม่ เพื่อจะละบาปที่เคยทำก็ทำไม่ได้แล้ว นั้นท่านจึงบอกว่าอย่าประมาทคำสุดท้ายที่ท่านพูดก่อนปรินิพพานนะ
อย่าประมาท
ท่านบอกว่าอย่าประมาท เพราะทุกวันนี้อยู่ด้วยความประมาท ประมาทว่าไม่เป็นอะไรประมาทว่าไม่มีบาป ประมาทว่าไม่มีบุญ ที่จริงนั้นน่ะไม่มีใครกีดกันบาปได้ แล้วก็ไม่มีใครกีดกันบุญด้วย ต้องดูว่าน่ะบุญมันมีจริงและยังอยู่ บาปยังมีจริงแล้วก็ยังอยู่ ถ้าพูดถึงบาปแล้วก็สลดใจคือคือกรรมเนี่ยพอพูดถึงกรรมแล้วเราจะไปนึกถึงแต่เรื่อง มันแย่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  ที่จริงแล้วกรรมยังไม่ใช่แย่ กรรมยังเป็นกลางอยู่ กรรมที่เป็นกุศลกุศลกรรมเป็นเรื่องดีเป็นบุญ กรรมที่เป็นอกุศลเป็นบาปไม่ดี ฉะนั้นเราสังเกตให้ดีว่า บาปทำลายคนและมีตัวอย่างให้เห็นมากมายทำลายให้เห็น ในต่างประเทศและก็ในประเทศ ขอให้ติดตามดู นี่เราไม่ได้ไปติดตามดู
ค่ะ
บุญก็ช่วยคนได้ไม่มีใครกันบุญได้ ให้เข้าใจให้ชัดว่าบุญเท่านั้นที่รักษาชีวิตคน บุญเท่านั้นที่รักษาตำแหน่งคน บุญเท่านั้นที่ทำให้คนอื่นซื่อสัตย์จงรักภักดีเพราะมีบุญอยู่ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า เราจึงบอกว่าคนตายคือคนหมดบุญ คนได้ตำแหน่งโอ้บุญของเขา โอ้โหลูกเขามีบุญจังเลยเข้ามหาวิทยาลัยได้เห็นไหม คนตายคือคนหมดบุญคนมีบุญคือคนไม่ตายเพราะบุญคุ้มครอง เราเห็นหลาย นั่งรถไป รถนี่เติมน้ำมันสองร้อยพอ เพราะน้ำมันหมดแล้วมันก็ไม่ไปไหนละมันก็จอดอยู่บนดิน แต่เครื่องบิน
เติมแค่สองร้อยตกนะคะ
เติมนิดเดียวไม่ได้
<laughs> มันยังไม่ถึงสนามบิน
ต้องเติมเต็มถัง
<laughs> ลงมาแล้ว
เพราะมันจะจอดไม่ได้ตามใจนึก
อยากไปเร็วอะฮะ
เครื่องบินเครื่องบิน
ใช่ค่ะ
ทำท่าจะลง แล้วทัศนวิสัยไม่ดีอากาศไม่ดีมันขึ้นไปใหม่มันวนอยู่งั้นแหละ
ค่ะ
ใช่ไหม งั้นพอตกแล้วเนี่ยสังเกตดู สามร้อยคน
ไม่รอด
ตายเรียบนะแต่พอดูละข่าวโดยละเอียดแล้ว รอดสามคนรอดเจ็ดคน แล้วมักจะใส่คำว่าปาฏิหาริย์ คำว่าปาฏิหาริย์ไม่ได้เกี่ยวกับฤทธิ์ไม่ได้เกี่ยวกับของขลัง แต่เกี่ยวกับบุญ บุญนั้นน่ะช่วยเขาให้รอด แต่คนมองไม่เห็น เครื่องบินไปตกที่เวียดนามตายหมดทั้งลำ
ก็ ก็จะขอขอดูอะค่ะว่าห้อยพระอะไรอะค่ะ <laughs> ตลอด
ก็นั่นแหละ เอาเอาพระเนี่ย รถตู้ไปประสบอุบัติเหตุ ตายหมดไปแปด เพราะว่ามี มีคนไปเก้าคน
ค่ะ
ตายหมดไปแปดคน
พระเหรอคะ
รอดรอดมาคนหนึ่ง
ค่ะ
รอดมาคนหนึ่ง แล้วคนที่รอดเนี่ย ถ้ามีชื่อเสียงเล็กน้อยถึงปานกลางนักข่าวจะยิงคำถามคำแรกว่า
ห้อยพระ
มีพระดีอะไร
ใช่ค่ะ
ก็เหมือนกันหมดนี่พระองค์นี้นี่องค์นี้นะเนี่ยถ้าไม่ได้องค์นี้ตายไปแล้วนับถือเหลือเกินพระองค์นี้ไปอีกในตัวเลยออกมาหลายครั้งหลายหนไหม แล้วสังเกตดูคนที่ตายแปดคนนั่นน่ะมีพระทุกคน แต่ไม่ไปสัมภาษณ์ทำไมถึงตาย ไหม ตรงนี้ต้องขอบอกว่าไม่ได้หมายความว่าพระไม่ดีหรอก แต่อยากยืนยันว่าพระรักษาชีวิตคนไม่ได้ ถ้าพระรักษาชีวิตคนได้หมายถึงพระเครื่อง ประเทศไทยจะเป็นมหาอำนาจ
เพราะห้อยพระทั้งนั้นเนี่ยฮะ
รัฐ รัสเซีย
ไม่มีพระหรอก
อเมริกาจะต้องงงว่าทำไมมันไม่ตาย แล้วก็ตายมากี่รุ่นแล้ว ยิงร้อยสิบแปดรู แล้วเอาพระอมไว้ในปากก็ไม่รอดทั้งคนทั้งรถเป็นรูทั้งคนทั้งรถเหลือพระที่รอดเพราะอมไว้ในปากลูกปืนไม่โดน ก็เห็นเป็นข่าวอยู่ แต่ไม่มีใครมองเห็นว่าไอ้ที่รอดมานั้นบุญนะ
ค่ะ ไม่ใช่ปาฏิหาริย์
คนโบราณอุทานโอ้โหบุญของเขา
บุญรักษา
ไม่ใช่อุทานส่งเดชนะ
บุญรักษา
บุญจริงๆบุญจริงๆบุญดูแลอยู่
จริงๆคำคำให้พรของผู้ใหญ่ก็สำคัญนะบุญรักษานะลูก ให้
อ่านั่น
ให้ไปทำบุญเอาเอง
นั่นแหละ เราสังเกตไหมว่าคนโบราณฉลาดมากเลย
<laughs>
ลูกยังทำบุญไม่เป็น
ค่ะ
เอาเงินให้ลูกทำก็ไม่ใช่เงินของลูก เอางี้ดีกว่าเอาเอาบุญติดตัวลูกไว้ ชื่อเป็นบุญบุญมีบุญมาบุญช่วยบุญอะไรหมด
บุญทิ้งบุญนำ
สมัยก่อนเนี่ย สมุดหน้าเหลืองเนี่ยสิบหน้ายังไม่หมดบุญเลยบุญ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 นะเห็นไหม เนี่ยเพราะคนโบราณนี่ฉลาดเชื่อเรื่องนี้ได้อย่างน่าอัศจรรย์แปลกมาก
ให้บุญนำไปหมด
อ่า ขอให้เชื่อเถอะว่าบุญนั้นจริงๆเลย ถึงขนาดมีคำว่ายามบุญมาวาสนาช่วยที่ป่วยก็หายที่ไหนก็รักบุญไม่มาวาสนาไม่ช่วยที่ป่วยก็หนักที่รักก็หน่ายเราสังเกตไหมว่าคนที่ร่ำรวยหลายคนป่วยรักษาไม่หาย แล้วมีเงินดีหมอก็ดียาก็ดีแต่ทำไมรักษาไม่หายหมอก็ยังงงว่าทำไมรักษาไม่หาย อันนั้นบุญเขามัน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 หมดไป บุญเขาไม่หมดทีเดียวแต่ยังเหลือน้อยที่จะทำให้เขา มีบาปในเรื่องที่ว่าต้องเสวยผลของบาปต้องเจ็บต้องปวดแต่พอเขาใช้บาปหมด บุญกำลังมาแล้วบุญที่เคยทำไว้มันให้อานิสงส์แล้ว ดูซิว่า มีตัวอย่างเยอะแยะทำไมหนอเขากินยาจีนถ้วยเดียวกินยาไทยถ้วยเดียวกลับเห็นผลในทันทีแล้วกินต่อไปหายสนิท ซึ่งหมอยังงงว่า เอ๊ะใช้ยาดีอะไรดีทำไมไม่หายนะ แต่ทำไม เอานี้ไปกินแล้วหมอก็ไม่รับแล้วด้วยอ่ะอ่ะพูดถึงหมอไม่รับ มีคนคนหนึ่งที่ จังหวัดเพชรบุรีเป็นวินมอเตอร์ไซค์วิ่งระหว่างบ้านนอกกับในเมือง
ค่ะ
แล้วอยู่ๆก็ไปประสบอุบัติเหตุ ขา เนี่ยแขนแขนขาเนี่ย มันทำยังไงก็ไม่รู้มันมันมันเคลื่อนไหวไม่ได้เลย หมอเอ็กซเรย์ดูแล้ว หมอมักจะเรียนมาเหมือนกันว่าต้องตัด
ค่ะ
เพราะว่ากระดูกเสียอะไรต่ออะไรนะเอ็กซเรย์ต้องตัดถ้าไม่ตัดแล้วมีปัญหาอะไรต่ออะไรว่าแบบ
ค่ะ
คนคนนี้ก็นึกในใจว่าถ้าตัดขาเราไปแล้วเนี่ย
จะขับมอเตอร์ไซค์ยังไงอะ
ทำมาหากินอะไรล่ะ
ค่ะ
เมียก็ไม่ได้ทำงานนี่อยู่บ้านเฉยๆลูกก็เรียนอยู่ หมอบอกพรุ่งนี้ตัดนะ ก็บอกลูกเมีย ช่วยหามออกไปจากโรงพยาบาลทีไม่ยอมตัดขาแล้วไปไหนอะ ไปวัดลาดโพ วัดลาดโพ อยู่ออกนอกเมืองไปประมาณเจ็ดกิโล หลวงพ่อวัดลาดโพนี่ เป็นพระที่ไม่ได้เรียนทางแพทย์มาแต่เรียนทางทางหมอไทย หมอไทยก็รู้ว่าเส้นเอ็นตรงไหนทำให้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตบีบตรงไหนให้หายนะ และหลวงพ่อท่านเนี่ยรับคนที่หมอไม่รับ มาจากชุมพรมาจากประจวบมาจากหลายจังหวัดมารวมอยู่ไม่เอาเงินเลย
ค่ะ
และยังเลี้ยงข้าวอาหารบิณฑบาตฟรีอีกมานั่งมาเต็มวัดหมด
ค่ะ
แล้วน้ำมันเลียงผา ท่านสวดมนต์เหมือนอย่างที่สวดตามบ้านนั่นแหละเพื่อให้ดูมีผลทางจิตวิทยาสวด ทา
อือฮึ
ทาเสร็จแล้วก็ถาม บีบหาที่ที่หมาย
ค่ะ
มันบวมอยู่ท่านมองออกว่า กระดูกไม่ได้เสียหรอก แต่หมอเอ็กซเรย์พลาดต่างหาก พูดตรงนี้เนี่ยต้องยอมรับเพราะมีข่าวบ่อยๆว่าหมอมีพลาดเหมือนกัน ผ่าตัดเอามีดลืมไว้ข้างใน เห็นไหมก็มีเอ็กซเรย์ผิดไปก็มีบอกว่าเป็นโรคร้ายแต่ไม่ได้เป็นก็มี
ค่ะ
วิธีการรักษาก็คือบีบ บีบเจ็บไหม ไม่เจ็บครับ เจ็บไหมไม่เจ็บครับ เจ็บไหมพอเจ็บเนี่ยเอาเลยพลักเลย
อือฮึ
พอเจ็บบีบแรงขึ้นพลักเข้าไปเลย
ค่ะ
อันนี้ที่ขานะ
ค่ะ
แต่ยกขามาน่าเกลียดเลยเลยเอาเอาเอาแขนมาทำดูที่จริงเป็นที่ขาต้องบีบขาเอ้า
ค่ะ
ตั้งแต่วันนั้นเนี่ย จะยี่สิบปีแล้ว ทุกวันนี้คนคนนี้ยังขี่มอเตอร์ไซค์อยู่
ไม่ต้องตัดขา
ไม่ต้องตัดขา ไปหาหมอปัจจุบันขาขาดหาย ไปหาหมอพระหมอโบราณขาหายขาด และหายขาดตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ อันนี้มีบุญเข้า
เป็นบุญ
นะมีบุญเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย บุญหมดแล้วนะหมอจะตัดขานะ แต่ทำไมหายได้
เขาถึงได้คิดต่อได้ว่าเขาไปหาพระดีกว่า
คือคือไม่ได้หมายความว่าจะต้องหายทุกคนนะ แต่หมายความว่าหนึ่ง ทางนี้พลาดทางนี้ไม่พลาดรู้วิธีรักษา สองผสมกับคนคนนี้บุญรักษาอยู่ มีบุญอยู่ ทำให้มาผสมประเสกันหาย เรามองไม่เห็น ว่าบุญอยู่ในตัวเราขนาดไหน และขอยืนยันเลยว่า
ค่ะ
บุญมีบุญยังมีอยู่
ค่ะ
บุญไม่ได้หายไปไหนไม่ได้หลบไปไหนเลยบาปก็ยังมี
อือฮึ
แต่คนที่ไม่เชื่อมักย่ามใจเสมอ